เฉลยโจทย์หน้าเพจนะฮะ ข้อนี้จะยากนิดนึงถ้าเกิดนักเรียนไม่ทราบว่าอะไรนับได้นับไม่ได้นะฮะ ใน choice เนี่ยมีคำว่า damage รูปต่างๆกัน ช่องว่างอยู่หลัง verb คือคำว่า reduce แปลว่าลด reduce ลด และอยู่หน้า preposition คือ from ดังนั้นตำแหน่งนี้สามารถเป็นคำนามได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคำนามได้แน่นอนฮะ แต่แต่แต่ D dog ก็ดูเหมือนมีสิทธิ์นะเว้ย เพราะว่า reduce เป็น verb ตัวหน้า มันก็เป็นไปได้ว่า verb ที่ตามมาจะเป็น to verb เพียวไง แต่ข้อ D dog ผิดฮะ จำฮะว่า reduce มักจะไม่ได้ตามด้วย to เลยนะ คือ reduce แปลว่าลด ต้องบอกสิว่าลดอะไร เช่น reduce cost ลดค่าใช้จ่าย หรือ reduce accidents ลดอุบัติเหตุในเมืองไทยอะไรแบบนี้ ดังนั้นมันจะไม่ได้ตามด้วย to เลย มันต้องตามด้วย object ก่อน D dog จึงผิดไปฮะ ทีนี้เรามาดูกันว่าข้อไหนเป็นคำนามบ้าง A เข้ารอบ damage เป็นคำนามก็ได้ เป็น verb ก็ได้ B boy ผิด เพราะเติม ed อันนี้มันเป็น verb ตัดทิ้ง C damages เฮ้ยน่าจะเข้ารอบนะ ก็เป็นคำนามแบบพหูพจน์ไง หลายความเสียหายไง เติม s ทีนี้ครูเบิร์ตไปเช็ค dictionary มาให้แล้วนะฮะ ของ Longman เขาบอกว่า damage ที่แปลว่าความเสียหาย ถือว่าเป็นนามนับไม่ได้ uncountable noun เป็นนามนับไม่ได้ นามนับไม่ได้ปกติแล้วห้ามเติม s ครับ ดังนั้นตอบได้ข้อเดียวคือข้อ A ฮะ damage นั่นเอง สรุปนะครับ เขาต้องการสื่อว่าแบบนี้ บริษัทเนี้ยชื่อบริษัทขอไม่แปลนะ decided to construct a water dam dam แปลว่าเขื่อนฮะ dam เขื่อน บริษัทนี้ตัดสินใจสร้างเขื่อน to act as an experiment barrier barrier แปลว่าผนังกั้นฮะ เขาบอกว่าเพื่อทำหน้าที่เป็นผนังกั้นทดลอง experiment เกี่ยวกับการทดลอง ไม่แน่ใจนะว่าสื่อถึงอะไรนะฮะ แต่ถ้าให้เดาก็อาจจะหมายความว่าสร้างเป็นผนังกั้นก่อน ต่อไปอาจจะมีการปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติม ตอนนี้เป็นผนังแบบทดลองใช้ไปก่อน ใครเคยสร้างเขื่อนแจ้งครูเบิร์ตได้นะฮะว่าจริงๆเป็นศัพท์เทคนิคหรือเปล่า หรือแปลว่าอะไรเป็นพิเศษ to reduce damage from flooding เพื่อลดความเสียหายจากสถานการณ์น้ำท่วมฮะ flooding แปลว่าสถานการณ์น้ำท่วม เอาต่างจาก flood ยังไงอะครูเบิร์ตถ้าไม่มี ing อะ flood ก็แปลว่าน้ำท่วมไม่ใช่เหรอ ถ้า flood มันแปลว่าน้ำท่วม หมายถึงปริมาณน้ำเยอะๆ ถูกปะแต่ flooding จะหมายถึงสถานการณ์ฮะ สถานการณ์น้ำท่วม เป็นคำนามทั้งคู่ความหมายต่างกันนิดเดียวนะครับ flood น้ำท่วม flooding สถานการณ์น้ำท่วม สรุปตอบเป็นข้อ A ฮะ damage ฝากคำคมทิ้งท้ายนะครับ มีคนเนี่ยบอกไว้ว่า doing what you love is the cornerstone of having abundance in your life มีศัพท์ที่น่าสนใจสองคำ คือคำว่า cornerstone แปลว่าสิ่งที่สำคัญฮะ cornerstone สิ่งที่สำคัญ Abundance แปลว่าความอุดมสมบูรณ์ abundance ความอุดมสมบูรณ์ อยากจะอวดนิดนึงว่าคำนี้ครูเบิร์ตจำได้ตั้งแต่มปลายเลยเว้ย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าซื้อศัพท์มาท่องเพื่อเข้ามหาลัยอ่ะ มันขึ้นต้นด้วยตัวเองไงคำนี้มันอยู่คำแรกนะครับจำได้คำเดียวนะครับ abundance แปลว่าความอุดมสมบูรณ์ เขาบอกว่าการทำสิ่งที่คุณรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในการทำให้ชีวิตของคุณมีความอุดมสมบูรณ์ได้ แต่ว่าพูดง่ายทำยากนะครูเบิร์ตแนะนำตัวเองแบบนี้ว่าหลายครั้งในอาชีพเนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้หรอกว่าเราจะได้ทำงานที่เรารักเสมอถูกไหมฮะ เวลาที่ครูเบิร์ตต้องทำงานที่ไม่ชอบ ปัจจุบันเนี่ยครูเบิร์ตจะบอกตัวเองอย่างนี้ว่า ถ้าเราไม่ชอบอ่ะอย่างน้อยทำให้ภูมิใจแล้วกัน ถ้าเราไม่ได้รักงานเนี้ยอย่าไปทำชุ่ยๆ อย่างน้อยทำเสร็จแล้วให้เราภูมิใจจะดีที่สุด ไม่ต้องดีเลิศเลอแบบอันดับหนึ่งก็ได้ ขอแค่ภูมิใจ มีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าไม่ทราบที่มานะฮะ เป็นเรื่องราวของคนงานก่อสร้างคนหนึ่งทำงานให้เสี่ยคนหนึ่งมาเนิ่นนานมากจนเขาเริ่มอายุเยอะ อยากที่จะเกษียณ เขาฐานะไม่ค่อยดีค่อนข้างยากจน ปรากฏว่าเสี่ยขอร้องว่าขอให้สร้างบ้านให้เขาอีกสักหลังหนึ่งช่วยสร้างอีกสักหลังหนึ่งแล้วกันนะก่อนที่จะเกษียณ ชายแก่คนนี้คนงานคนนี้เขาก็เลยสร้างบ้านหลังนี้แบบส่งๆไป สร้างให้เสร็จๆไปเพราะว่ายังไงเงินเดือนก็ไม่ได้ขึ้นอยู่แล้ว เดี๋ยวต้องกลับไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว ปรากฏพอสร้างเสร็จ เสี่ยก็หยิบกุญแจบ้านยื่นให้ บอกว่าบ้านหลังนี้เขาตั้งใจจะให้คนงานคนนี้เป็นของขวัญวันเกษียณฮะ คนงานคนนี้ก็เลยรู้สึกเสียดายมากๆว่า ถ้าเกิดรู้ว่ามันเป็นของเราตั้งแต่แรกเนี่ย จะตั้งใจทำให้เนียบจริงๆเลยนะ แต่ไม่รู้ไง เรื่องนี้สื่อให้รู้ว่าทำงานอะไรก็ตามนะฮะทำให้ดีไว้ก่อน ทำให้เราภูมิใจไว้ก่อนฮะ เผื่อว่าวันหลังความดีมันจะย้อนกลับคืนมา ยกตัวอย่างแบบใกล้ตัวเลย อย่างเพลงใน YouTube อ่ะ บางเพลงปล่อยออกมาแรกๆไม่ดัง ผ่านไปเกือบปีถึงจะดังแบบสุดๆนะ เช่นเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทร ถ้าใครจำได้ตอนที่ปล่อยออกมาเนี่ย ก็มีชื่อระดับหนึ่ง แต่ต้องเป็นคนที่ฟังเพลงลูกทุ่ง แต่พอผ่านไปเกือบปีดังเป็นพลุแตกฮะ เนื่องจากว่ามีนักร้องเนี่ยทยอยเอาไปร้อง cover เยอะๆ ที่ครูเบิร์ตรู้เพราะครูเบิร์ตรู้จักเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรเนี่ยหลังจากที่เขาปล่อยมาแล้วเกือบปีฮะ ตอนแรกไม่เคยได้ยินเลย แล้วมาได้ยินนักร้องเขาร้องในร้านอาหาร ก็เลยเฮ้ยเพลงนี้เพราะดีอะเพลงของใครก็เลยไปสืบเห็นไหมฮะ แล้วก็มีอีกหลายเพลงเนี่ยที่เป็นลักษณะแบบนี้ ดังนั้นทำให้ดีไว้ก่อน เผื่อว่าวันหลังมันจะย้อนกลับมาตอบแทนเรา ทำงานที่รักไม่ได้ขอให้ทำงานอย่างภูมิใจแล้วกันนะเบิร์ด แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับ